อ้าวครับก็มา เรียนรู้วิธีการติดตั้งนะครับนะ ทีนี้ SketchUp นะครับถ้าเราใช้ 2021 นะครับนะมันจะ Extension เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่นี่นะครับ Extension Manager แต่ถ้าท่านใช้นะครับ 2020 นะครับหรือตัวต่ำๆลงไปมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับเป็น Extension Manager ลองหาดูนะครับทีนี้ผมจะใช้ 2021 นะครับวิธีการติดตั้งก็ไปที่ Extension Manager นะครับนะ แล้วก็คลิกไปที่ Extension Manager ก็จะมีหน้าต่างของ Extension Manager นะครับขึ้นมานะครับทีนี้เราก็ติดตั้งนะครับ Toh Rebars นะครับซึ่ง เวอร์ชันล่าสุดนะครับของ Toh Rebars ผมจะขออนุญาตเปิดให้เห็นหน่อยนะครับนะ เวอร์ชันล่าสุดของ Toh Rebars ตอนนี้นะครับซึ่งเวลาท่านไปทำงานจริงใช้จริงนะอาจจะอัปเดตกว่านี้นะครับนะ ก็ตัวนี้นะครับ Toh Rebars นะครับ เป็น 1.4.2 นะครับนะ โอเคนะครับผมเตรียมไว้อยู่ในแฟ้มที่ชื่อว่า 04 Extension นะครับของท่าน Download มาไว้ที่ไหนก็แล้วแต่เรานะ ทีนี้นะครับวิธีการก็ไปที่ install extension นะครับนะ ตัวอีกรอบนะครับให้เราไปที่ extension นะครับในเวอร์ชันปัจจุบันสุดถ้าก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ Windows นะครับแล้วก็อยู่ที่บริเวณนี้นะครับลองหาดูนะครับ แล้วก็ไปที่ extension manager นะครับ ที่ extension manager ให้กดไปที่ install extension นะครับแล้วให้เราไปที่แฟ้มที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะครับผมเตรียมไว้ที่ตัวของโยธาไทย 04 นะครับนะ ผมก็เข้ามาที่โยธาไทย 04 แล้วก็ติดตั้งนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ Toh Rebars ก็เดี๋ยวผมคลิกเพื่อติดตั้ง หลังจากนั้นนะครับสักแป๊บหนึ่งโปรแกรมก็จะติดตั้งซึ่งก็แป๊บเดียวนะครับมันไม่ได้นานอะไรนะครับนะของผมมีขึ้นว่าไม่ตอบสนองนิดหนึ่งนะครับนะแต่ติดตั้งเสร็จแล้วล่ะครับนะ ก็โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวโปรแกรมได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมเอาขอมาวางเรียงตรงนี้เขาปิดไปนะครับ section นี้ไม่ได้ใช้ นะครับขอมาวางเรียงนะครับหน้าตาของตัว rebar ก็จะมีหน้าตาเนี่ยนะครับ4ปุ่มนี้นะครับ4ปุ่มนี้นะครับนะ ไม่ใช่4สิครับมีเยอะปุ่มขอโทษด้วยนะครับก็มีเยอะนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของฐานรากนะครับรูปแบบต่างๆนะครับนี่นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเสานะครับอันนี้ก็จะเป็นคานอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ slab นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ rebar list นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ report นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเสริมนะครับนะไว้ใส่ตัวของ สร้างนะครับสร้างตัวของแผ่นพื้นสำเร็จนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับนะ ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องสร้างแผ่นพื้นสำเร็จด้วยอันนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับ ก่อนเริ่มนะครับ ตอนนี้เรา test นะครับไปที่ extension แล้วก็เราไปที่ตัวของ ตัวนี้นะครับนะ Toh Rebars นะครับนะ Toh Rebars แล้วไปที่ setting นะครับไปที่ setting ก่อน setting นะครับ ลืมไปครับขอโทษมาที่นี่ก่อน นะครับ Toh Rebars แล้วก็มาที่ activate นะครับ activate นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเช็คอัปเดต activate ก็คือตัว เพื่อจะactivate นะครับนะท่านก็จะเห็นว่าของผมเนี่ยครับตอนนี้มัน activate เรียบร้อยแล้ว นะครับทีนี้ต้องขออธิบายตรงนี้นิดนะครับ ว่าท่านสามารถที่จะถอนได้นะครับนะถอนจากเครื่องไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องถอนจากเครื่องนี้นะครับ เช่นไปที่ deactivate นะครับ มันถามว่าเราจะ ถอนออกไหมนะครับ เรียบร้อยครับ มันก็ถอนออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนะ ท่านจะเห็นว่าเพียงแต่มันอาจจะยังจำค่าของเราอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็สามารถกดซ้ำได้ ใครที่ไม่เคยลงก็เอาเมลของท่านนะครับ ที่ท่านซื้อโปรแกรมมานะครับ แล้วท่านก็ใส่ตัวของ activate code นะครับ แล้วก็กด activate นะครับ มันก็จะบอกว่า activate complete แน่นอนครับ เราก็ต้องมีการเช็คนะครับนะ ทีนี้ข้อดีคืออะไรครับ ท่านก็สามารถที่จะเช่นแบ่งปันให้เพื่อนท่านเนี่ยลองใช้งานหรือใช้งานได้ ยามที่ท่านไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ ให้เราเห็นภาพอ่ะเรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับ เป็นการติดตั้งโปรแกรมแล้วก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านเห็นภาพ step ต่อไปนะครับนะ ผมจะให้ท่านเตรียมเนื้อเตรียมตัวนิดนึงนะครับ เข้าไปที่ extension เหมือนเดิม แล้วไปที่ตัว rebar นะครับนะท่านจะสังเกตนะครับ มันมี เครื่องมือเกิดขึ้นมา4แถวนะครับนะทีนี้มาที่นี่ครับตัว rebar แล้วท่านไปที่ setting นะครับนะ setting คืออะไรนะครับนะ setting คืออะไร ไปที่ description ก่อนครับ มันก็จะเป็นการเซตคำอธิบายนะครับนะเช่นตัวนี้นะครับ stirrup เหล็กปลอกท่านอาจจะแก้เป็นเหล็กปลอกก็ได้นะครับ ตรงนี้ steel bar ก็เป็นเหล็กแกนท่านอาจจะแก้ได้นั้นตรงนี้เป็นการแก้นะครับ ใส่ภาษาไทยได้นะครับ ลองดูนะครับ ใส่ภาษาไทยได้อ้าว ขอกลับไปที่ setting อีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่ extension ไปที่ตัวของตัว rebar แล้วไปที่ตัวของ setting อีกรอบหนึ่งครับ ที่ setting นะครับ ตรงนี้สำคัญครับ steel นะครับ steel คลิกลงไปครับที่ steel นะครับนะถ้าท่านสังเกตนะครับ มันจะมีช่องของ stirrup แล้วก็ rebar นะครับ เพราะฉะนั้นเช่นเหล็ก 6 มิลนะครับ เอาเหล็ก 9 มิลดีกว่าครับ ท่านสังเกตเหล็ก 9 มิล ถ้าท่านไม่ติ๊กที่ rebar เนี่ยเหล็ก 9 มิลเนี่ยมันก็จะเป็นแค่เหล็กปลอกนะครับ มันไม่สามารถเป็นเหล็กเสริมได้ ไม่สามารถเป็นเหล็กแกนได้ เพราะฉะนั้นท่านก็ติ๊กต้องติ๊กด้วยนะครับ ต้องติ๊กด้วยนะครับนะโอเคนะครับเห็นภาพนะครับ ส่วนเหล็กขนาดอื่น เช่น ตัวนี้ครับเหล็ก 12 มิลนะครับ ปกติเราก็ไม่ทำเหล็กปลอกอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำเป็นเหล็กเสริมเหล็กแกนอย่างเดียว โอเคนะครับเห็นภาพเพราะฉะนั้น 9 มิลเนี่ยต้องมาติ๊กนะครับ9 มิลต้องมาติ๊กนะครับ หรือท่านบอกว่าท่านจะใช้เหล็ก 6 มิลเป็นเหล็กเสริมหลักด้วย อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับนะก็ติ๊กไว้ได้ครับ ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วกด save ออกไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยต่อไปครับ อันนี้พวกข้างหลังครับ ลืมบอกเป็นสีนะครับท่านเลือกสีได้นะครับ เลือกสีจากที่นี่ได้ คลิกลงไปครับ มันจะมีสีให้เลือกนะครับมันท่านเลือกจากที่นี่ได้นะครับ อยากให้เหล็กเป็นสีอะไรนะครับ ไม่ต้องเหมือนกับเป็น set default ไว้นะครับ มันก็จะนะเช่นผมใส่เหล็กขอ 9 มิลนะครับ ขอเป็นสีน้ำเงินนะครับสมมุตินะครับ 6 มิลขอเป็นสีแดงนะครับปุ๊บเรียบร้อยท่านจำไว้คร่าวๆนะ9มิลสีน้ำเงินสมมติว่าเหล็ก 12 มิลผมจะเป็นสีเขียว นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านนะครับ ไปสังเกตนิดนึงนะครับ แดงนะครับ แล้วก็ 9 เป็นน้ำเงินนะครับ 12 มิลเป็นเขียว กด save เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับหลังนั้นครับก็กดปิดไป เรากด save แล้วเราก็กดปิดไป นะครับ เดี๋ยวเวลาเราจะเรียกใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะครับ เช่นผมคลิกไปที่เสา นี้แค่ตัวอย่างนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นสีนะครับเอาโอเคนะครับ มันบอกให้ผมเนี่ยสร้างเสาก่อนงั้นผมสร้างเสาขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะลองสร้างเสา อันนี้คร่าวๆนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นว่านะครับ เวลาเราใส่สีเนี่ยครับนะครับ เวลาเราใส่เหล็กนะครับ สีที่เราเซตเมื่อกี้นะครับนะมันจะกลายเป็นสีของเหล็กนะครับ ผม make group ก่อนเรียบร้อยครับ ทีนี้ผมจะใส่นะครับ ท่านจะสังเกตนะครับ ตอนนี้นะครับนะตัวของเหล็กนะครับ สมมติผมเปลี่ยนเป็น6มิลนะครับ ท่านจะสังเกตว่าสีนี้มันเป็นสี สีขาวหมดเลยนะครับ เป็นสีขาวหมดเลยนะครับ เป็นสีขาวหมดเลยเพราะนั้นเราสามารถโหลด color ได้ เพราะเราโหลด color ให้สังเกตที่นี่ครับ เหล็ก6มิลเดี๋ยวจะกลายเป็นสีแดงใช่ไหมครับเหล็ก 12 มิลจะกลายเป็นสีเขียวเห็นไหมครับนะครับ นี่คือเมื่อกี้นะครับที่เราไปตั้งค่าสีนั่นเองโอเคนะครับนะเอาทีนี้นะครับ ขอกลับออกมาก่อน ขอกลับออกมาก่อน อันนี้ขอลบก่อนครับ ขอลบออกไปก่อน ทีนี้มาที่นี่ต่อครับ มาที่ extension นะครับ และมาที่ตัว rebar ใหม่นะครับ ตรงนี้สำคัญครับ rebar segment นะครับ ตรงนี้สำคัญ นะครับ ตรงนี้สำคัญ สำคัญยังไงครับ เป็นเรื่องของนะครับการกำหนดนะครับเหล็กว่าเราเนี่ยครับจะใส่เป็นวงกลมกี่ด้านนะครับ ถ้าท่านใส่เยอะเกิดปัญหาแน่นอน เพราะนั้นเนี่ยนะครับ6 6 6ด้านโอเคครับ หรือยังไงเสียไม่เกิน 8 ด้านเหมาะสมที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้ท่านใช้ 6 นะครับ หรือใช้ 8 นะครับ วงกลมของเราก็จะมี 6 ด้าน หรือ 8 ด้านนะครับผมเทียบให้ท่านเห็นนะครับ ตอนนี้ผมใส่ 8 นะครับ segment ก็จะเป็น 8 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองนะครับนะ ลองสร้างขึ้นมานะครับ ขอเนี่ยนะครับ ขอให้ท่านเห็นนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบเปรียบเทียบอันนี้ขอลบไปก่อนนะครับ นะครับ เปรียบเทียบนะครับ อันนี้ผมจะใช้ 6 นะครับ เสาเนี่ยครับ ผมจะใช้ 6 นะครับปุ๊บ6ด้านนะครับเรียบร้อยเลือกแบบง่ายๆนะครับปุ๊บ แล้วผมก็กดตัวของกดโอเคเลยครับ สร้างเสาขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ใส่ 8 หรือ 6 ยังไม่ได้ขอไปเช็คอีกทีนะครับ ไปที่ extension ไปที่ตัวของตัว rebar แล้วก็ rebar segment ผมใส่ 8 นะครับนะให้ท่านเห็นปุ๊บพอผมใส่ 8 ครับ ผมลบทิ้งออกไปสิครับ ให้ท่านเห็นภาพนะครับปุ๊บ ว่าวงกลมของผมมี 8 ด้านให้โปรดสังเกตครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เรียบร้อยครับ ต่อไปผมจะไปแก้ใหม่ครับนะครับ ไปที่นี่ครับปุ๊บ นะครับ Extension ไปที่ Toh Rebars และผมไปที่ Rebar Segment นะครับ ที่ Rebar Segment ผมจะใส่เป็น 6 ครับปุ๊บเรียบร้อยกดโอเคครับ นะครับเรียบร้อยครับทีนี้ท่านมาดูที่นี่ ผมคลิกไปที่ตัวเสาแล้วผมคลิกไปที่ตัวการใส่เหล็กนะครับ แล้วผมก็เลือกนะครับ กดโอเคนะครับให้ท่านเห็นภาพนะครับ เมื่อกี้ผมใส่เหล็ก 6 ด้าน กดปิดออกไปเห็นไหมครับนะผมเลือกเห็นไหมครับ ท่านจะเห็นว่านี่แหละครับ เห็นไหมความต่าง อันนี้ใส่เหล็ก 8 ด้านครับ อันนี้ใส่เหล็ก 6 ด้าน นะครับ เพราะนั้นเนี่ยยิ่งใส่น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับนะใส่น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ 6 ด้านก็โอเคแล้วครับนะดูสวยงามแล้วนะครับนะยิ่งใส่น้อยยิ่งดีทำให้เครื่องของเราทำงานได้ลื่นไหลนะครับ ประหยัดทรัพยากรเครื่องนะครับก็โอเคนะครับ อันนี้เป็นการเซตค่าเบื้องต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในขั้นตอนต่อไปอีกครับว่าเราเนี่ยจะใช้งานในการเสริมเหล็กอย่างไรนะครับ เราจะคิดราคาได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวกลับมาครับ